ไม่น่าเชื่อว่าอายุ 50 ปี ยังดูดีและฟิตเล่นฟุตบอลทำประตูให้กับทีมได้มากขนาดนี้ และถ้าพูดถึงอาชีพนายแบบและนางแบบ อายุเนี่ยต้องประมาณ 18 ถึง 25 ปี แล้วก็ต้องรักษารูปร่างให้ดูดีอยู่เสมอ เพื่อจะได้มีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ในวันนี้มีนายแบบที่เด็กๆต้องร้องว้าว
เขาคือหวางเดอชุนนายแบบจีนตัวพ่อวัย 80 ปีที่ทั้งโลกต่างจับตาย้อนไปเมื่อปี 2015 ทั้งโลกต้องตกตะลึงเมื่อเขาได้ปรากฏตัวบนรันเวย์ครั้งแรกที่ประเทศจีนด้วยหุ่นที่ฟิตราวกับตัวพ่อนายแบบวัย 25 จนทำให้ทั้งโลกต่างเรียกเขาว่าคุณปู่ที่ฮอตที่สุดในโลก เขาคือนิยามที่แท้จริงของคำว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข ทุกคนต่างเข้าใจว่านี่คือครั้งแรกที่คุณปู่ตัวพ่อลูกสองหลานหนึ่งได้ก้าวเข้ามาสู่วงการบันเทิงแต่ความจริงแล้วหวางเดอชุนได้บอกว่าเขาเตรียมตัวมา 60 ปีแล้วตอนเขาอายุ 24 เขาเป็นนักแสดงละครเวทีและเขาไม่เคยมีความคิดที่ว่าสายเกินไปเขาพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอเมื่ออายุ 44 เขาเริ่มเรียนภาษาอังกฤษพออายุ 49 เขาก็ได้ก่อตั้งกลุ่มแสดงอายุ 50 เริ่มสนใจในการออกกำลังกายอายุ 57 ก็กลับมาสู่วงการแสดงหัดขี่ม้าตอนอายุ 65 อายุ 70 เริ่มออกกำลังกายอย่างจริงจังหัดขี่มอเตอร์ไซค์ตอน 78 เขาบอกว่าอายุไม่เคยเป็นอุปสรรคอยากทำอะไรก็ทำเลย และเมื่ออายุ 79 นั่นคือปีที่เขาแจ้งเกิดในวงการแฟชั่น หวังเดอชุนเชื่อว่าอายุเป็นแค่ตัวเลขคุณกำหนดมันได้แต่ถ้าหัวใจของคุณกล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆคุณก็ยังถือว่าเป็นวัยรุ่นอยู่ ถ้ามาถามว่าเมื่อคุณแก่ไปเรื่อยๆควรใช้ชีวิตยังไงเขาจะบอกคุณว่าอย่าไปกำหนดอะไรมันใช้มันแบบที่คุณอยากใช้มัน และในปี 2017 นี้เขาจะเดินแบบบนรันเวย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดรายการหนึ่งของโลกใจกลางเมืองแฟชั่นที่อิตาลีในมิลานแฟชั่นวีค 2017 ในวัย 80 อายุหยุดเขาไม่ได้ ทุกวันนี้เขายังออกกำลังกายทุกวันว่ายน้ำวันละ 800 เมตร ออกกำลังกาย 3 ชั่วโมงต่อวัน อาหารการกินไม่เคยคุม อยากกินอะไรก็กิน เขาบอกว่าสุขภาพมีส่วนสำคัญ แต่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ สุขภาพจิต เพราะแม้ว่าตอนนี้เขาจะอายุ 80 แล้ว แต่เขายังพร้อมรับความท้าทายใหม่ๆ ความฝันของชายวัย 80 คนนี้ยังไม่หมด เพราะเขาเชื่อว่าหากเรายังมีความทะเยอทะยานบนโลกนี้ ไม่มีคำว่าแก่เกินไป หรือเด็กเกินไป และไม่มีใครจะมากำหนดชะตาชีวิตของคุณได้ นอกจากตัวเราเอง
ทั้งสองคนเป็นตัวอย่างที่ดี เพราะอายุยิ่งมากการดูแลสุขภาพและการรักษาหุ่นก็ยิ่งยากมากยิ่งขึ้น ดังนั้นทุกคนและรวมถึงคุณผู้ชม ต้องรักษาสุขภาพและสามารถออกกำลังกายได้ทุกที่ทุกเวลาอย่าหาข้ออ้าง และนี่คือทั้งหมดของรายการ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อ หากคุณผู้ชมอยากดูย้อนหลังสามารถติดตามชมทางช่อง YouTube ตามด้านล่างค่ะ พิมพ์คำว่าช่องแชมป์ชาแนล และเวลาตอนนี้ของเราก็หมดลงแล้ว ติดตามชมกันได้ในสัปดาห์หน้า ทุกวันอาทิตย์เวลา 23:30 น.กับรายการ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ